สวัสดีค่ะน้องมาจากที่มานชัยวัวชนแดนใต้นะคะวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านหยีในที่จะทำการชนในวันที่สองธันวานี้นะคะตัวที่ท่านเน้นที่หน้าจอนี่คือโคโนตพยัคฆ์อรุณหรือว่าไอ้สุดหล่อนะคะชิงเงินรางวัลกันที่สามแสนสองหมื่นบาทจะเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่นะคะสวัสดีค่ะพี่เบ้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับดีครับ
น้องมาจากที่มานชัยวัวชนแดนใต้ค่ะไม่ทราบว่าพี่เบ้าชื่ออะไร
เฉยย้อยครับ
มาจากขายโคไหนคะพี่ย้อย
กาโก้เพชรร่องร่องตำบุญครับ
น้องวัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรคะ
สุดล้อครับ
หรือว่าโคโนตพยัคฆ์อรุณนะคะ
ครับ
สุดหล่ออายุกี่ปีแล้วพี่
อาหกปีครับ
เขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
ไม่ทราบครับ
ไม่สาบนะคะสุดล่อนี่ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
สองน้ำกลางครับ
สองสามครั้งล่าสุดชนะได้มาพี่
เสมอครับไม่ต่อหัว
เสมอไม่ต่อหัวที่ไหนพี่วันนั้น
ตุงโป้ครับ
ที่ถุงโพนะคะอ่าน้องขอทำนิดวิชาต่างชนของเขาแบบไหน
เต้งครับเรื่อยๆ
จนแทงจนเรื่อยๆนะคะวันจนใจเขาเดิมก็ต่อ
ก็ต่อครับ
เข้าต่อนี่ใส่ดอนไหมน้องเขา
มีมั่งครับหลักกลุบหลักเต้ง
มีมั่งนะคะหลักแทงจำควานไหม
ครับ จำครับ
จำควานนะคะป้าเดินอยู่วันกิโลได้
เอาหกโลครับ
หาหกโลเริ่มบ่เริ่มพ้นยัง
เพราะอะไรครับ
พอแล้วติดโครอบนี้มาสุดล้อนี้ซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยเลยถ้าเขาเลยชนต่อเช้า
ครับ จนได้ครับ
ได้เดิมพันพร้อมไหม
ปลอมครับ
พร้อมนะคะอยากให้พี่ย้อยฟ้าทุก เอฟ ซี ติดตามกองสุดล้อสักนิดนึง
กว้างเป็นแห่งใจแห่งเกียร์ให้ดูล้อด้วยนะครับมันติดร่องกูดร่องครับ
ค่ะมาเป็นไอเจนเจียให้น้องเขาเอาเบียร์ชัยรับขายขอขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้ายำกดที่ในฟ้าสมาชิกก็ติดตามเบียนใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับ